ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับพบกับผมเป็นต่อนะครับกับรายการเมนูเทรดนะครับ มาดูทางหนีทีไล่กันเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นเลยมาดู SET SET จะ ออกเป็นการ sideway ถึง sideway down นะครับเพราะยังไม่ทำ high อีกรอบหนึ่งนะครับยังไม่ทำ high ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ผมขออนุญาตตัดเส้นเฉียงตรงนี้ออกเนาะเพราะว่ามัน <coughs> ทำงานไม่ตรงนะครับ ตอนนี้เนี่ยเซตเนี่ยขึ้นมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าค่อยขึ้นเหนือเส้นค่าเฉลี่ยนะครับก็คาดหวังแนวต้านได้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ประมาณโซนแถวนี้ก็จะกลับไปเป็นการ sideway เหมือนเดิมนะครับ เป็น sideway ชุดกรอบใหญ่ๆพอสมควรนะครับ แต่ช่วงนี้ ที่เราเห็นกันก็จะเป็นหุ้นตัวเล็กนะครับที่ค่อนข้างวิ่งมีสีสันนะครับ เรามาดูทางหนีทีไล่ตัวที่น่าสนใจกันนะครับ ตัวแรกนะครับ rsp นะครับ rsp ตอนนี้อยู่ในโซนของการ sideway นะครับถ้ามองกันจริงๆก็ ยังเป็นกรอบของการ sideway อยู่ตรงโซนแถวๆนี้นะครับ เป็นกรอบการ sideway อย่างนี้แต่ที่น่าสนใจคือว่าถ้าเราลากเส้นเฉียงตบลงมาเนี่ยมันเจาะเบรกนะครับมันเจาะเบรก volume ที่เข้ามาสองชุดนี้ค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรและตรงนี้ volume <coughs> ค่อนข้างเหือดแห้งนะครับ ถือว่า น่าลุ้นนะครับน่าลุ้น ตรงนี้ก็ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ risk reward ค่อนข้างน่าสนใจอยู่นะครับประมาณหกเปอร์เนาะ ที่เสี่ยงในแนวขาลงนะครับ ถ้าเรา อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสองก็จะได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามจุดสี่หก ตรงนี้นะครับถ้าเบรกขึ้นไปได้นะครับถ้าจะให้ชัวร์คือต้องเบรก สองจุดแปดสี่ ไปก่อนนะครับ แต่สำหรับคนที่อยากลอง bet ก็ ไม้หนึ่งสองอะไรแถวๆนี้นะครับ <coughs> ไอ พี นะครับคัดเมื่อหลุดนะครับ สองจุดห้าศูนย์ นะครับ ตัวที่สองครับ twpc นะครับจะเห็นได้ว่าวันก่อนหน้านั้นบวกมาหกเปอร์แล้วนะครับวันนี้ยังยืนอยู่เหนือโซนแท่งนะครับและก็ ยังไม่ต่ำกว่าครึ่งของ ตัวแท่งใหญ่นะครับ ถ้ามาต่ำกว่าครึ่งเนี่ยมันจะไหลลงมาแบบนี้นะครับ ถ้าจะให้สวยคือต้องไม่ต่ำกว่าครึ่งนะครับ ปิดไม่ต่ำกว่าครึ่งนะครับ มันก็จะมีแรงยกขึ้นมาได้ ประมาณนี้ twpc นะครับ อันนี้ถ้าเราไม่ได้ใช้ volume profile นะครับ เราก็ใช้ แนวรับแนวต้านก่อนหน้านะครับ โซนราคานะครับ ที่มันมีความถี่ยี่กัน บ่อยๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนราคาแนวรับนะครับ เจ็ดจุดศูนย์ห้า นะครับ จุดรับแรกนะครับ จุดรับที่สองนะครับ จุดซอยถี่ตรงนี้ครับ หกบาทเก้าสิบ หรือ เจ็ดบาทนะ ประมาณนี้นะ ถ้าจะไหลลงมาแล้วก็ต้องยกตัวขึ้นไป เหนือ เจ็ดจุดศูนย์ห้า ให้ได้เนาะ ถึงจะสวยงามนะครับ แนวต้าน ข้างบนก็ค่อยๆดูไปทีละสเต็ป แต่ แต่ถ้าให้ดูกันง่ายๆอย่างนี้ก็ ก็ยกอย่างนี้ครับ ยกอย่างนี้ครับ แล้วก็ยกขึ้นไป ไม่ต้องตีฟิโบก็ได้ครับ ง่ายๆ แปดบาทเก้าสิบครับ <coughs> ถึง เก้าบาทประมาณนี้โซน ที่เป็น target ด้านบนนะครับ มากไว้นะ นะครับ ถ้าเราจะตี อาร์ อาร์ นะครับ เรา Risk Reward หนึ่งต่อสอง จะได้ที่ ตรงนี้ เจ็ดจุดเก้าห้า นะครับ เป็นจุด ออกจุดแรกนั่นเองนะครับ ถ้าไปตรงนี้ก็จะค่อนข้างไกลนะครับ เราก็ได้ดีเนาะ คาดว่าหลุดต่ำกว่า หกบาทหกสิบ นะครับ สำหรับตัว twpc นะครับ ตัวที่สามครับ rbf นะครับ ตัวนี้ ลงมาค่อนข้างยาวนานและฟอร์มตัวนะครับ ถ้าเบรก สิบหกจุดแปด ได้เนี่ย แนวต้านของมันจะอยู่โซนแถวนี้นะครับ โซนราคาต้านอยู่แถวนี้ประมาณ ยี่สิบ บาทเนาะ ตีเพียวๆนะครับ ประมาณแถวนี้แหละ สิบกว่าเปอร์นะครับ ก็ยกโลเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้คัดเมื่อหลุดต่ำกว่า สิบห้าจุดสอง นะครับ อ่า จะได้ตรงนี้ครับ Risk Reward นะครับ Target ที่ สิบเก้าจุดสอง นะครับ สำหรับตัว rbf นะครับ สวยนะครับ เราจะตียังไงก็ได้สวยหมด แต่ว่าเขาจะเล่นตามที่เราตีหรือเปล่าอันนี้ ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม ตัวที่สามแล้ว ตัวที่ คือตอนนี้ที่มองนะครับ วันนี้เห็นเลยนะครับ ก็คือกลุ่มอาหารกับกลุ่มโรงกลั่นนะครับ ที่เริ่มเข้ามานะครับ เพิ่มขึ้นมาจากกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ ตัว top นะครับ ตอนนี้ sideway อยู่นะครับ ถ้าจะให้ดีเนี่ย top เนี่ยต้องเบรกตรงนี้ให้ได้นะ เบรก อ่า นี่แหละ อ่ะ ยืนเหนือ ห้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ หรือ ห้าสิบห้า ให้ได้ครับ ถ้ายืนเหนือได้ก็จะเป็นรอบชุดใหม่หนึ่งชุดนะครับ เพราะตรงนี้ sideway มาพอสมควร อาจจะเห็นรอบของการวิ่งนะครับ ไปได้แบบสวยๆนะครับ ประมาณสักหกสิบ หกสิบหกจุดศูนย์ อ่ะ หกสิบหกจุดศูนย์ นะครับ ประมาณนี้แหละ ไฮเดิมของชุดนี้ ครับไซส์จะเปิดอยู่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ แต่เป็นหุ้นใหญ่นะครับ การขึ้นของมันเนี่ยจะค่อยๆขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ อาทิตย์ หรือเป็นเดือนนะครับ กว่าจะได้ สิบเปอร์ ของตัว top นะ cut เมื่อหลุดต่ำกว่า ห้าสิบเอ็ด นะครับ สำหรับ top ตัวสุดท้ายนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า sprc อ่า กลุ่มลงกันนะครับ กลุ่มปิโตนะครับ ผมแถมให้ไปเลยนะครับ Top sprc ggc ivl นะครับ อันนี้แต่ว่าต้องไปดูเองนะครับ ตัว sprc ตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นจ่อเบรกที่ ที่มองไว้ค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับ รอบที่แล้วผมปล่อยไปประมาณแถวๆโซนนี้นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้รับคืนเหมือนกันนะครับ พอติดตัวนั้นตัวนี้บ้างครับ เงินก็ยังติดตัวนู้นตัวนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยังไม่ได้มาซื้อจริงจังนะครับ บางตัวก็ยังกำไรอยู่ก็ยังไม่ได้ขายอะไรเงี้ย บางตัวก็ติดดอย <coughs> sprc นะครับ ก็จริงๆ อ่า ตรงนี้ครับ ไม่ควรหลุด เก้าบาทสามสิบห้า นะครับ สำหรับตัว sprc Risk Reward เราตั้งส่วนใหญ่ผมจะตั้งที่ หนึ่งต่อสอง นะครับ ประมาณ ยี่สิบ เปอร์ที่ สิบสองจุดห้า หรือ สิบสองจุดหก ถ้ามันมาได้นี่ผมว่ามันไม่อยู่นะ มัน ราคาเก่ามันมันตั้งสิบเจ็ดบาทนะครับ แต่มันเป็นหุ้นที่อืดนะครับแต่มันไม่ค่อยทำให้ขาดทุนนะ ถ้าเราซื้อจากโซนล่างนะครับมันจะค่อยๆไปอย่างเงี้ยครับจึ๊ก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 นะครับ ประมาณสักห้าเปอร์ถึงสิบเปอร์แล้วก็ขายนะครับ เนี่ยตอนนี้หกแล้วครับ สิบเปอร์ก็อยู่โซนนี้นะครับประมาณ สิบจุดห้า เอ้ย สิบจุดแปดห้า ให้เหลือ upside อยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะไปเจาะ high ตรงนี้ก่อนหนึ่งจุดนะครับ เราค่อยคาดหวังที่ยี่สิบนะสำหรับตัว เอส พี อาร์ ซี ครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ วันศุกร์แล้วก็ จริงๆแล้วถ้าไม่ถ้าไม่ซื้ออะไรก็ ก็อยู่เฉยๆนะครับก็ดูดูไปก่อนก็ได้นะครับเราค่อยไปดู position ในวัน ในวันจันทร์อีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงนะครับเพราะว่าข้ามอาทิตย์ช่วงนี้ ก็ใจทุบๆต่อมๆเหมือนกันนะครับ เอเอ อืม แสดงว่าเราลบ ผมลบตัวพวกดาวโจนส์ไปแล้วนะครับไม่รู้ว่า ตอนนี้ ต่างประเทศเป็นไงบ้างนะครับ อ๋อบวกร้อยจุด ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ สัญญาณที่ดี โอเคก็ค่อยๆกึบกึบจึ๊บจึ๊บจึ๊บไปทีละนิดนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้สวัสดีครับ